เปลี่ยนมาใช้แคลเอสให้ลองทานให้ลองดื่มแคลเอสคุณชงจากที่บ้านไป,ไปแล้วก็จิบคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าหุ่นไม่ดีจริงใส่ชุดหนังคือพังนะนให้คุณเปลี่ยนมาใช้แคลเอสให้ลองทานให้ลองดื่มแคลเอสได้ทั้งวันนะคะตัวนี้เนี่ยหนึ่งแก้วที่คุณเห็นเนี่ย25แ้แคลเท่านั้นมาเริ่มคุณคือพออายุ30ขึ้นอะ่ะตั้งแต่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเริ่มมีอาการแล้วเริ่มมีเชื้อแล้วว่ากินจากเมื่อก่อนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ตอนนีเออตอนนี้การเป็นว่าแบบแค่เหมือนกับหายใจเอากินอาหารเข้าไปคืออ้วนแล้วก็อ้วนแล้วมันอ้วนแบบอ้วนง่ายมากจนกระทั่งแบบทุกวันเนี้ยแย่ก็แบบว่าเริ่มจากการไปดูไขมันก่อนอ่าเออดูไขมันเสร็จไขมันมันก็ได้เฉพาะส่วนมันไม่ได้ทั้งตัวมันเป็นอย่างนั้นขั้ตอนแรกอะค่ต้องดูแลตัวเองใช่คือเราจะคาดหวังไว้ว่าการดูไขมันจะทาให้เราผอมเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คิดอย่างนั้นหลายๆคนก็คิดแบบนั้นซึ่งตอนไปดูเราก็าคิดอย่างนั้นว่าโอเคแขกฉันไปข่าฉันไปแล้วเป็นไงสรุปพอเวลาผ่านไปเรายังไม่ปรับพฤติกรรมการกินหรือยังไม่ได้มีวิธีการลดน้ําหนักคุมน้ําหนักอื่นๆเข้ามาเนี่ยมันก็มันก็แบบเหมือนกับกลับมาเท่าเดิมและมากกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่ัรก็ต้องหาตัวช่วยอย่างอื่นอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆและที่บอกอย้แต่ต้นว่าแย้ถ้าแย้ยิ่งมีลูกแล้วนะแย้จะยิ่งรู้สึกเลยว่ามันเสื่อมลง เราก่อนหน้าเนี่ยคือแค่อดข้าวมื้อหนึ่งนั่ง<อ>ก็คือแบบว่าโอ้ยไห่ปลาลาดูแบบโอ้ยนั่งสองแบนรับรแ,แบนรับเข้าไปนีคืออดอดข้าวแค่มื้อเดียวแต่ทุกวันนี้อดข้าวมื้อเดียวไม่ได้ช่วยแล้วตั้งแต่มีลูกเนี่ยคือน้ําหนักลงยากมากแม้แต่แค่แบบอดข้าวมื้อหนึ่งสองมือองม้อก็ไม่ลงแล้วพอแบบพอมันทําไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเบื่อ แล้วก็อยากกินเหมือนเดิม,มคือเป็นคนที่ชอบทานกาแฟาชอบทานโกโกโ้น้ำชงน้ำชงเป็นคนชอบพันน้ำชงเพราะอย่าลืมว่าเราอะตื่นมาทำงานตั้งแต่แบบหกโมงเช้าใช้พลังงานเยอะมากใช้พลังงานมากแล้วก็เลิกกานอีกทีคือสี่ทุ่มทีนี้ถ้าจะให้เราอดเลยอะบอกตรงนี้เลยว่าทำไม่ได้แล้วไม่ทำด้วยพอเรารู้แล้วว่ามันทำไม่ได้ เราก็ต้องหาตัวช่วยจริงถ้าอายุไม่เท่าเราก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจทีนี้ออวันนี้ตัวช่วยที่บอกคือสําหรับใครที่ชอบทานน้าชงเหมือนแพทออใครทีค่คนติดกาแฟแล้วกินกาแฟดําไม่เป็นเหมือนแพทวันนี้แพทมีตัวช่วยซึ่งอันนี้แพทต้องยอมรนะับจริงๆว่ามันเวิร์กมากแล้วมันก็ได้ผลจริงๆสำหรับอย่างที่ตัวเองที่บอกคือไม่เคยเชื่อเรื่องว่ามันจะช่วยเราได้แต่วันนี้มันช่วยได้ออมันช่วยได้มันทำให้เราแบบ ใช้ชีวิตในทั้งวันอ่ะใช้ชีวิตได้แบบว่าแฮปปี้มีความสุขแล้วก็ยังได้กินน้าชงที่ตัวเองชอบแล้วก็คือน้ําชงที่กินอ่ะสุดท้ายแล้วเวลาเราไปกินอย่างที่แบบเป็มฟิลก่อนหน้านี้นก็ร้อยแคลร้อยยี่สิบเกินร้อย <100 S 1> อยู่แล้วไอ้พวกข <สะ S 2> <า>นมไข่อะไรเงี้ยแบบสามสี่ร้อยซึ่งวันเนี้เราก็จะงดตรงนั้นเรามากินอะไรที่มันแค่สี่สิบแคลเฮ้ยคือวันหนึ่งอ่ะวันหนึ่งร่างกายต้องการพลังงานประมาณสองพันกิโลแคลอรี่ใช่ป่ะคือหายไปแล้วสี่ร้อยถูกต้องกลายเป็น อาหรารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แบบเหลือแค่ประมาณ25กิโลแคลอรี่ตองและตัวนี้เนี่ยเขาออกมาก่อนก็เคือเป็นกาแฟซึ่งตัวนี้เนี่ยมันแค่20กว่าแคล20กวาแคลแก้วแย<ะ>่กินแล้วคือดีมากใช่เดี๋ยวจะาทาให้ดูว่าเวลาชงเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นอันนี้ก็คือหลังจากที่ชงแล้วทานได้ทั้งวันนะคะตัวนี้เนี่ยหนึ่งแก้วที่คุณเห็นเนี่ย25แคลเท่านั้นแล้วก็ถือดูดไปเลยทั้งวันและอีกตัวนึงก็คือตัวนี้ แคเอสที่เป็นโกโก้ซึ่งแทเคยเจอนะว่าบางคนเขาไม่กินกาแฟจริงๆเราก็เลยออกโกโก้มาให้ซึ่งโกโก้เนี่ย40แคล้วเท่านั้นเอง40แคล้วคือน้อยมากเพราะปกติต้องบอกเลยนะว่าโกโก้เนี่ยมันมีความธรรมชาติคือมันขมแต่ว่าคนเรานํามาใส่น้ําตาลจนหวานแล้วเขาจะบอว่ากว่าจะใส่น้ําตาลให้มันกบความขมกว่าจะใส่ที่มันเกิดความหวานต้องหูต้องใส่ต้ออะไรต่างๆนนาแต่อันเนี้ย 40ิแคลชงออกมาแล้วหน้าตาของคุณโกโก้เขาจะเป็นอย่างนี้เจมจอนคือถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ติดติดกาแฟติดโกโก้อย่าติดน้ำชงทั้งหลายติดน้ำชงแล้วก็คือชีวิตจะไปต่อไม่ได้ถ้าไม่ได้ทานน้ำชงชีวิตไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้จริงทีนี้ถ้าเราเปลี่ยน มันก็จะสามารถดูแลเรื่องน้ําหนักเราได้เรายังสามารถกินน้ําชงได้ในประมาณแค่25้แคลในประมาณแค่40แคลเท่านั้นตัวน,นี้ <Goku. S 2> หลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ยอย่างเราสองคนอยากทานไปแล้วหนึ่งมันจะช่วยทําให้เราอิ่มนานขึ้น <Yeah. S 2> อาการหิวอาการกินจุกจิกเราดีขึ้นจากข้าวที่แบบว่าเติมแล้วเติมอีกก็จะไม่เติมละ <iro h. S 2> จากประมาณ1จานเต็มเมเนี่ยก็จะเริ่มลดลงบางคนก็อาจจะลดลงแบบว่าจาก2จานเหลือจานหนึ่งพอทานไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะก็จะลดลงแล้วก็อิ่มเร็วขึ้นอจะบอกว่าหลายคนอาจจะฟังแล้ว เฮ้ยมีสารเคมีใดๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกเลยว่าสารสกัดเขาว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสารสกัดธรรมชาติอะไรนี้นะคะอย่างเช่นไอตัวที่ทําให้เราอิ่มเร็วขึ้นเนี่ยก็คือพวกกระบอกเพชรอะไรนี้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่หิวไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไฟเบอร์ไฟเบอร์ที่สําคัญมากนอกจากทําให้แบบว่าไปฟูในท้องอ่ะอิ่มท้องปุ๊บเนี่ยทำให้เรา ครีครองด้วยถูอันนี้ดีงามมากเพราะว่าบางคนครีไม่ออกอะไรก็เป็นเป็นเหตุผลที่ทให้แบบว่าทองบวมได้ถูกต้องก็คือกัรหลายๆคนที่มีภูมิก็อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้ไม่ได้คอยไม่ได้ไม่ได้กรีจริงๆเราการที่ไม่ได้กรีไม่ได้ไม่ได้จบแค่ว่ามีภูมิป่องนะจ๊ะทําไมนะคือมันมีของเสียในร่างกายร่างกายก็จะดูดซึมน้ําที่อยู่ในครีของเราทําให้ผิวพันณเราพังกาเป็นจงเป็นสิวมากมายสำหรับผัดอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสําหรับใครที่แบบ ตอนนี้มีแบบความแบบความอวบความความรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ ลดน้ำลดลดลดน้ำชงไม่ได้โดยเฉพาะสาวออฟฟิศนะพูดตรงๆที่ตื่นมาตอนเช้าก่อนเข้าออฟฟิศต้องขิวน้ำชงจากหน้าบริษัทติดอะแล้วก็เข้าไปวางไว้ที่หน้าคอมต่อให้ดูทำวันก็เถอะมันก็คือแคลอรี่ทั้งนั้นคือเข้าไปในร่างกายให้คุณเปลี่ยนมาใช้แคลเอให้ลองทานให้ลองดื่มแคลเอเปลี่ยนโดยที่คุณไม่ต้องแวะซื้อแล้วนะคุณชงจากที่บ้านไปใส่กระติกไปแล้วเติมน้ำแข็งแล้วก็วางไว้แล้วก็จิบ คือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าหุนไม่ดีจริงใส่ชุดหนังคือพังนะ<ด>ให้ลองเปลี่ยนมาใช้แคลเอสให้ลองทานให้ลองดื่มแคลเอสได้ทั้งวันนะคะตัวนี้เนี่ยหนึ่งแก้วที่คุณเห็นเนี่ย25แคลเท่านั้นแล้วก็ถือดูดไปเลยทั้งวัน